แป๊บนึงนะ ขอแป๊บหนึ่ง ก็ต้องขอ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วที่ ไฟเดนาซัมกินที่ผมได้โหลดมานะครับอ่ะไปเล่นกันเลย ก็คือผมเล่นสอนโลกไปแล้วนะคือผมอัดไปแล้วผมจัดอีกรอบนึงมีทั้ง story mode free play นะครับแต่ตรงนี้คือกดเข้าไปแล้ว <coughs> ละ ก็คือเป็นเว็บอะไรสักอย่างแหละป่ะ ไปดูกันที่ story mode กันเลยดีกว่านะ แล้วก็ไปฝึกแบบ easy ก่อนเลยป่ะ แต่ก็ไม่ได้เก่งเลยขนาดนั้นหรอกมาลองเล่นกันดูเลยดีกว่าเนาะ easy การฝึกก็จะไม่รอดอยู่แล้วอะ มันจะแหลกนิดนึงนะ มาละ มา ภาพสวยมากอะ ภาพเหมือนของแท้เลยนะแต่ว่าก็คือของแท้นั่นแหละ จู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 
Left,
จู
right,
จู
left,
จู
right.
ตือ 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 ตื อ
That's how you do it.
พอได้อยู่นะ
Up, down, up, down.
เล่นทั้ง normal easy hard easy normal hard
That's how you do it. Left, up, down, right.
คือที่มันมาแบบพร้อมกันแบบ อย่างเงี้ย ตามไม่ค่อยทันไงเพราะแบบปุ่มมัน
Down, down, up.
ยาก
Down, down, right.
มารัวๆก็ไม่ได้มารัวๆมันกดยาก
Down, up, right, up, right.
ยากมาก จะสั้นหน่อย โหมด easy จะง่ายมาก ได้คะแนนมาเยอะอยู่นะ เสียงก็ดังจริงนะ อ่ะโหมด normal เลยปะ ไม่ต้องมายิ้มแลบลิ้นแหละ ตัวรถก็โดนตัดเล่นขาด <laughs> มันจะแหลกนิดนึงนะตอนที่แบบ
3, 2, 1.
จะแบบใกล้เข้าแล้วก็ เพลงมันสั้นไปไง
Left, right, left, right. That's how you do it. Up, down, up, down. That's how you do it.
เนื้อเพลงเหมือนเดิมแต่เร็วกว่าเดิมขึ้นมานิดนึง
Left, up, down, right.
ชึบ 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 ชึบกดไม่ทันมันจะยากตอนที่
Down, down, up.
มันแบบ ลงขึ้น
Down, down, right.
ชึบ จืดจืดจืดมันชอบแบบ
Down,
ขึ้น ขึ้นลงลง
right, up, right.
โอ้อันเนี้ยยากอันนี้จริง คะแนนผมจะไม่รอดเพราะไอ้แบบตอนที่มันมาแบบเนี้ย แบบจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็ลากยาวเงี้ยมันยากอะจริง อย่างที่คนรอคอย ไป ฮาร์ด ผู้ชมคิดว่าจะรอด ตายแน่
Three,
แพ้
two, one,
รอดแน่ ยากมากอะ ไม่เคยเล่นนี้ลาดมาก่อนเลย คิดว่าคนจะชนะไม่มีทาง
Left, right, left,
ตอนแรกก็จะไม่มีอะไรมาก
right.
ชึบ ชึบ ตอนแรกไม่มีอะไรมากหรอก
That's how you do it. Up,
เล่นไปเล่นมามันโคตรยาก
down, up, down. That's how you do it. Left, up,
แรกก็ได้
down,
แรกจะง่ายอยู่
right.
หลังๆแต่พอไอ้ตรงนั้นมาไอ้ท่อนนั้นมาไม่รอด
Down, down, up.
ไม่รอดเลย
Down, down, right.
อันนี้พอได้อยู่ อุ๊ยเดี๋ยวกดแล้วทำไมไม่ได้วะโอ้โหอันนี้อ่ะยากจริง ขนาดกดแล้วมันไม่ยอมให้อ่ะ โอเคโอเค โอเคโอเคเฮ้ย มันอะไรวะมันอะไรขึ้นวะเนี่ย อะไรวะเดี๋ยวไม่อย่างนี้นี่ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีได้ยังไงอ่ะเฮ้ยโกงด้วยว่ะ เมื่อกี้มันไม่มีนี่ โอ้โห
Getting freaky on a Friday night yet.
โอเค เดี๋ยวผมจะลงชีวิตหนึ่งด้วยแล้วก็ เดี๋ยว แค่นั้นแหละ